ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีพัทลุงที่นี่สถานีพัทลุงผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงสถานีพัทลุงก่อนที่ท่านจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยค่ะขบวนรถที่จอดเทียบสถานีพัทลุงในทางที่1เป็นขบวนรถเร็วที่172รับส่งผู้โดยสารจากสถานีสุไหงโกลกปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์เที่ยวเวลาตามหน้าตั๋วของท่าน 17 นาฬิกา ผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วโปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่านขึ้นจัดหาที่นั่งบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะ โปรดทราบเพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสารโปรดอย่าใช้บันไดทางขึ้นลงหรือข้อต่อระหว่างตู้โดยสารเป็นที่โดยสารและอย่าขึ้นลงบันไดในขณะที่ขบวนรถเคลื่อนที่พลาดพลั้งท่านอาจได้รับอันตรายได้ค่ะ
ข้าวเผาไก่ผัดพริกไก่น้ำเย็น10 บาทน้ำเย็น ข้าว น้ำ10 บาทครับ ข้าวน้ำเย็นน้ำเย็น ข้าวเผาไก่ผัดพริกไก่น้ำเย็น10 บาทน้ำเย็น ข้าวเผาไก่ผัดพริกไก่น้ำเย็นน้ำ10 บาทครับวางไว้เลยครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบขบวนรถที่จอดเทียบอยู่ในสถานีพัทลุงทางที่1ขณะนี้เป็นขบวนรถเร็วที่172รับส่งผู้โดยสารจากสถานีสุไหงโกลกปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์เที่ยวเวลาตามหน้าตั๋วของท่าน 17 นาฬิกา ผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วโปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่านขึ้นจัดหาที่นั่งบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะ ผู้โดยสารโปรดทราบขณะนี้ได้กำหนดเวลาขบวนรถเร็วที่ 172 รับส่งผู้โดยสารจากสถานีสุไหงโกลกปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ออกจากสถานีพัทลุงแล้วค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีพัทลุงไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีชะอวดและสถานีชุมทางทุ่งสงเป็นสถานีถัดไปค่ะสถานีพัทลุงในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่เลือกใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทางขอให้ทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพขอขอบคุณค่ะ